เด็กๆคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ควรจะฝึกมากที่สุดในร่างกายของเรา ฝึกอยู่กับธรรมชาติให้ได้ แสงสีขาวเมื่อมันไปตกใส่ก้อนหินก้อนหินก็จะเป็นอีกสีหนึ่งไปกระทบกับต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นสีอีกแบบหนึ่งออกมาให้เราเห็น สังเกตสีต้น สีดอก สีรากนะครับ เด็กๆเจอสีอะไรบ้าง ถึงต้นน้ำและหนึ่ง
มันยัง
เอ้าจำอะไรดีจ๊ะ จมูกสำคัญมากๆ อยากจะชวนเด็กๆครับ ฝึกฝนการใช้จมูกในการไปเรียนรู้ธรรมชาตินี่นะ ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ให้ทายว่ามันคือกลิ่นของอะไร
ไหนคะไม่ได้กลิ่น
เฮ้ยต้องไปตอบใช่ป่ะยังไม่ถูก
ใช่ใช่มันอยู่ในห้องน้ำก็มี
สไล
อะไรกลิ่นอะไรคะ
เลมอน
อ่า
ทุกคนคิดว่าไง
ได้ยัง
เพื่อนบอกเบอร์รี่สองคนแล้ว
กินอะไร แน่แน่แน่
หนูว่าได้รู้แล้ว
อ้าวถูกไป
mix berry สรุปกลุ่มเราคือ
เออ เออสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
mix berry
เป็นคำตอบที่
mix berry
หนึ่งคำตอบนะ คือ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าแปลก
แปลกๆหอมๆกลิ่นแบบไหนลูกที่ลูกไปฝึกจมูกมาเมื่อกี้
เดาไม่ได้เลย
บางทีก็เดาไม่ได้อ่า
บางทีก็เดาเหมือนมันเป็นขนมแต่ความจริงเป็นผลไม้
อ่ากลิ่นคล้ายๆกันใช่ไหมครับ มันหอมๆกลิ่นเปรี้ยวๆ
กลิ่นเปรี้ยวๆมันคล้าย
กลิ่นคล้ายๆกันคราวนี้ครับ ฟังเสียงดีๆ และเดาซิว่าเสียงนั้นที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของชนิดไหน
จิ้งหรีด ถูกแล้ว
จิ้งหรีดโอเคโอเคนะลูกนะมั่นใจครับต่อไปกลุ่มนี้ตอบว่า
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดตอนนี้
จิ้งหรีด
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 จุดต้องต่อไป อะไรนะ สีที่เรามองเห็นคือสีที่มันเป็นยังไงครับลูก
ก็คือมันดูดสี อื่นออกไปแล้วสะท้อนสีนั้นออกมา
อ่าสมมติเรามองเห็นสีเขียวแสดงว่ามันดูดซับสีอะไรลูก
มันดูดซับสีอื่นไม่ใช่สีเขียว
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยครับผมสีที่ไล่แปลกคือสีเขียวฮึบห้า สี่ สาม สองหนึ่งปิดส้ม สองหนึ่งสีที่จะไล่แปลกคือสีม่วง สี่ สองหนึ่ง เอาเมื่อมันไปตกใส่ก้อนหินก้อนหินก็จะเป็นอีกสีหนึ่งไปกระทบกับต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นสีอีกแบบหนึ่งออกมาให้เราเห็นแต่สีเหล่านั้นคือสีที่มันไม่ดูดซับเอาไว้แต่มันสะท้อนนั่นเองนี่คือเราไม่สามารถมองเห็นคลื่นได้แต่เรารับรู้สีได้รับรู้สีได้เราจะเข้าใจว่าเอ้ยสีม่วงคือคลื่นที่ถี่มากๆ
นี่ไงสีส้ม
เฮ้ย
สีว่าเตอร์ฮิล หรือยัง
เว้นหนึ่ง
ทำอีกอันหนึ่ง
ต้องกล้ากดลงด้วยครับ
แดงด้วยเลยไหม เขียวกับแดงสองอันเลยครับ
ทำไมมันถึงเป็นสีส้มหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าม้าลายมองมานะครับมันจะใช้ล่อเหยื่อครับเพราะว่าเหยื่อถ้าเกิดว่าเป็นสีส้มม้าลายจะมองเป็นสีเขียวเหมือนหญ้า
โอ้ยจะชวนเด็กๆนะครับ เดินทางไปนะระหว่างทางช่วยเก็บเดี๋ยวพี่จะมีแก้วให้ช่วยเก็บหินที่สวยที่สุดเลยเดินไปเอ๊ะหินก้อนนี้หน้าตาประหลาดเก็บใส่แก้วหินก้อนนี้สีสวยจังเก็บใส่แก้วเลย
ตกลงมาเลย โอ้ นี่ไง
สีน้ำตาลนี่สีน้ำตาล
อันนี้ได้ สีเขียว เห็นแล้วข้างไหนดี
ไหนโอ้โห
ผมได้สีทอง
หนึ่งสองสามไปแม็กมาแล้วช่วยกัน เอาละ
มันมีอยู่รูเดียว
ไป เวลา นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้พี่ชายกับพี่โอ๊คเป็นแมกมาใช่ไหมเด็กๆเป็นเปลือกโลกใช่ไหมเปลือกโลกเนี่ยถ้ามีรอยแยกแบบกว้างมากๆเนี่ยเขาก็จะพุ่งขึ้นมาแล้วก็มาตูมเป็นภูเขาอะไรลูก ภูเขาไฟครับ
ไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมแต่นี่คือหินนะ
เด็กๆลองจับดูได้
ภูเขาไฟนี่เลย
ไม่ใช่
อันนี้คือหินภูเขาไฟหรือเราเรียกว่าหินพัมมิดชนิดนี้นะครับเพราะว่าก็ว่าหินที่พวกเราเหยียบกันอยู่เนี่ยก่อนยุคไดโนเสาร์อีกนะ มันอยู่มานานมากหินนี่คือระดับหลายร้อยล้านปีเลย
นี่เหรอหัวนางเหรอ เอากลาง มันต้องมีเสา
ลองเดินไปหาดู
เหลือต้นไม้ เหลือต้นไม้เหลือต้นไม้
เคยไหมพี่เคยไหมเอา
โอ้ยต้นไม้เลย อันนี้กระเทย กระเทยเอาข้าบอกเพื่อนเด็กแล้ว มีสีดำเหรอ มีสีดำเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมี
เด็กๆอย่าโดนอย่าโดนหลอดนะครับ เพราะว่าหลอด
มันถนัดสำหรับผมเนี่ย อะไร
ปริซึม
ผมระบาย
โอ้โหตอนนี้กี่สีแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตามมาแล้ว
นี่มันได้ยาวขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อ่าก็อันนี้ก็เป็นแท่งที่เมื่อกี้เราใช้นะครับแต่เป็นรูปสามเหลี่ยมเราเรียกว่าแท่งปริซึมเห็นไหมว่าแสงสีขาวเนี่ยที่เดิมทีมันเราเห็นเป็นสีขาวมันพุ่งมาตรงนี้ปุ๊บสะท้อนออกมาเป็นเจ็ดสีที่เรารับรู้ได้นั่นเอง อ่าตาบอดสีแดงด้วยใช่แต่มากินครับพวกนี้เขาเป็นแมลงนักล่าแต่ว่าเขาเคลื่อนที่ช้าเขาก็เลยต้องสร้างเส้นใยเหนียวเหนียว
ตั้งไฟดับไม่ได้หรอ
ครับเอ่ยต้นนี้เลยครับเด็กๆครับ
Hey, stop shouting! Let
ซอกใบไม้ซอกกิ่งไม้หรือกาบใบอะไรอย่างนี้เขาจะบินปุ๊บเข้าไปเขาเรียกนกแอ่นนะครับพวกพวกแมวป่าขนาดเล็กที่เขาชอบหากิน
ตรงนี้มีตัวหนึ่งนี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเขามองมา
Baby.
นกนี่นี่นี่ยังเป็นลูกอยู่เหรอนั่นเขาขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
เอ้ไม่ใช่เบ
นกกระติบ
อ่าบินแล้ว
บินแล้วอ่ะ มีไหมข้อมือ
อ่า นกกระติบใช่ไหม
มีร่มเงาของไม้ มา
นี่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 น่ารักดี
เขียว ฟ้าเขียว
นี่แมงป่องป้า
เขามีแรงที่กล้ามเยอะอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องใช้พิษในการฆ่าเหยื่อ
พิษของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงปลายหาง พฤติกรรมในธรรมชาติเนี่ยเขาจะอยู่ตามพวกเปลือกไม้ตามต้นไม้ใต้ไม้
เด็กๆครับช่วยต่อให้มันเป็น รูปทรงที่สมบูรณ์
แกะไม่ออกถ้าแกะออกก็ต้องเอาออกหมดเลย
เอาให้ถูกเลยไหมหรือว่า
เสร็จแล้วครับไม่มันต้องต่อให้สี
ถูกไหมอ่ามั่นใจไหมลูกมั่นใจไหมมันก็น่ารักดีลองดูลองดูลองดู
รู้ว่า
ไปแล้วนะครับกลุ่มที่หนึ่ง
ได้แล้ว
แม่สีแสงเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะแตกต่างกันเลย เมื่อรวมกันนะครับจะเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นสีวัตถุแม่สีทั่วไปจะเป็นสีดำใช่แต่ว่า
มีสีเหลืองเป็นแม่สีด้วย ในขณะที่นี้เป็นสีเขียว
แต่ว่าแสงนี้ไม่ได้เป็นแม่สี
ใช่
อ่าเห็นไหมครับเด็กๆเห็นไหม เดี๋ยวจะชวนเด็กๆลองสร้างคลื่นเพราะ ได้แล้วครับอ่าทำรูป เร็ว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  ตอนนี้ของ จะหลุดแล้วอีกนิดเดียวไอ้ ไกลแล้ว เออเออ ก็อยากจะให้เด็กๆได้รู้จักสีบวกกับคลื่นคลื่น คือสิ่งที่มนุษย์เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ต้นไม้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยใช้คลื่นพวกนี้ในการเติบโตก็มีป้องกันตัวเองก็มีเนาะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ป้องของเราหน่อยครับผม ดูดูเด็กสังเกตไหมของนักศึกษาด้านบนน่ะยังคงแบบความแข็งอยู่เลยแต่ว่าตรงกลางมันจะเรียบๆเป็นแท่งเนี่ยมันมีความแตกต่าง
ตัวเนี้ยมันที่มันหินมันเป็นตะกอนสะสมเป็นทีละชั้นทีละชั้นเนี่ยทีนี้แต่ละชั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันมีตัวที่มาทำให้มันแข็งเนี่ยไม่เหมือนกันเหมือนกับเค้กเลยชั้นล่างเป็นแบบนิ่มๆหน่อยชั้นตรงกลางมีครีมชั้นบนเราทาท็อปปิ้งเอาเป็นช็อกโกแลตเคลือบแข็งภูเขาเนี่ยก็เหมือนกันชั้นบนสุดเนี่ยเราเป็นช็อกโกแลตหนาเคลือบเลย
อืม หนาหน่อยอ่า
เพราะนั้นชั้นบนที่เป็นหน้าผาเนี่ยมันเลยมีตัวที่มาเชื่อมประสานเหมือนกับเป็นช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนกับคาราเมลมาแบบทำให้มันตรงเนี้ยหินแข็งกว่าชั้นข้างล่าง
อ่า อ๋อมันมีความแข็งที่แตกต่างกันแต่ละ
ใช่ส่วนทั้งสามแผ่นมะเราพอรู้ได้เลยว่าตรงไหนคือคิดว่าลมพัดไปทางไหน
เออเห็นไหมมันเป็นริ้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหม ใช่แล้วเห็นไหมพอมันพัดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็นสัน
เดี๋ยวก็ต้องมาหาลบรูปออก ไม่ใช่
ลอง คิดว่าต้นไหนที่เป็นต้นไม้ที่ล่าแมลง เห็นไหมเห็นไหม เจอไหม
ที่ติดต้นนั้น
อ่าสมมติต้นนี้เจอหรือเปล่า
ว่าไฟอ่ะ